ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Isuzu Gemini สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับใครที่ยังจำ Gemini รุ่นเดิมได้รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งในแบบที่ทันสมัยมากขึ้น ผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมยุคใหม่ได้อย่างลงตัว มองจากภายนอกสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ที่ทันสมัยและดูโฉบเฉี่ยว ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบเรียวคมเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่โค้งรับกับตัวรถได้อย่างลงตัว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น พร้อมโลโก้ Isuzu แบบใหม่เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและช่วยเสริมเรื่องแอโรไดนามิกได้ดี ด้านข้างตัวรถใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวรถมีเส้นสายที่เรียบหรูหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยให้อารมณ์คล้ายสไตล์ fastback กรอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ด้านท้ายรถมาในสไตล์มินิมอลแต่แฝงความเฉียบคม ด้วยไฟท้ายเลดแบบแถบยาวที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง และกันชนท้ายออกแบบให้กลมกลืนไปกับเซ็นเซอร์จอดรถได้อย่างแนบเนียน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียม วัสดุภายในมีคุณภาพสูงกว่าที่เคยใช้ในรถอีซูซุรุ่นก่อนๆพื้นผิวแบบ soft touch ถูกใช้ในหอลายจุดคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมและมีแผงลายไม้ในรุ่นสูงสูงหน้าจอคู่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วทั้งเรือนไมล์ดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวก รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งการด้วยเสียงเวอร์ชั่นใหม่ของ Isuzu เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบให้โอบกระชับ รองรับการเดินทางไกลได้ดีรุ่นสูงสุดมีฟังก์ชันอุ่นเบาะระบายอากาศและระบบนวดส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พร้อมช่องแอร์และพอร์ต ยู เอส บี ซี มาให้ตำแหน่งเก็บสัมภาระด้านหลังจุได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ลิตร ซึ่งถือว่ากว้างขวางในกลุ่มรถยนต์ขนาดคอมแพค อุปกรณ์และเทคโนโลยีในรถรุ่นนี้ถือว่าครบครัน มีแท่นชาร์จไร้สายระบบไฟตกแต่งในห้องโดยสารลำโพงพรีเมียม แปด ตำแหน่งกล้องมองรอบคันและ Head Up Display ในรุ่นท็อปด้านความปลอดภัย Isuzu ไม่มองข้ามเลยรุ่นกลางขึ้นไปจะมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงครบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนมุมอับสายตาและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในส่วนของขุมพลัง Gemini สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง แบบเครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ลิตรเหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณต้องการสมรรถนะที่มากขึ้น ก็มีรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด การขับขี่ของ Gemini รุ่นนี้ถือว่าน่าประทับใจช่วงล่างถูกจูนมาอย่างดีให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง แต่ยังควบคุมตัวรถได้ดีในทางโค้ง การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดี พวงมาลัยแม่นยำแม้จะเบาไปนิดในบางจังหวะแต่โดยรวมให้ความมั่นใจและรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง เรื่องราคาก็เป็นอีกจุดแข็งของ Gemini สองพันยี่สิบห้า รุ่นเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งได้อุปกรณ์พื้นฐานครบรุ่นกลางที่มีออปชันเพิ่มขึ้นอย่าง S-Line อยู่ที่ราวๆ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Top จี ที Premium ซึ่งมาพร้อมเครื่องแรงสุดอุปกรณ์ครบระบบความปลอดภัยเต็มชุดราคาประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Civic Toyota Corolla หรือ Mazda สาม สรุปแล้ว Isuzu Gemini สองพันยี่สิบห้า เป็นการกลับมาที่น่าสนใจมากทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้หากคุณกำลังมองหารถยนต์คอมแพคที่ครบเครื่อง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรลองพิจารณา แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Gemini รุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าอยากดูรีวิวการทดสอบขับจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันในคลิปหน้า